การรวมพล ทนายโจร ไม่ว่าจะเป็นทนายเฮงซวย นะ หรือทนาย เพลินประชา พวกนี้คือนักวิ่ง ในคดีของ นะครับในคดีของคดีอาชญากรรมที่มาจากกรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือคดีดังๆ อย่างเช่น คดีของ การล่วงละเมิดทางเพศของนักการเมืองชื่อดัง นะครับ จะมามีการรวมพล นะ รวมพลทนายโจร ในที่เดอะบราซ่าโฮเทลชั้น 19 นะครับในการเลี้ยงน้องพลอยใส วันนั้นเนี่ย มีคนที่ชื่อเสียงโด่งดังในวงการที่เป็นทนายโจรทนายวิ่งเต้นคดีไม่ว่าจะเป็นทนายความในคดีพนันออนไลน์ของวงการพนันของประเทศไทยทุกๆคดีที่เกิดขึ้นนะไปรวมตัวกันที่เดอะบราซ่าโฮเทลรัชดาบนชั้น 19 นะ ต่อมา มีการรับตำแหน่งของนายหัวเล็ก ก็มีการ จัด กันเมื่อเร็วๆนี้ ที่โรงแรมเดอะบราซ่าโฮเทลรัชดาชั้น 20 เพราะว่าชั้น 19 มันเล็กเกินไปสำหรับการต้อนรับนายหัวเล็กนะครับที่ได้รับตำแหน่งพิเศษนะโดยจัดกันชั้นที่ 20 นะครับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ นะ ซึ่งก็เป็นการรวมพล นะครับทนายโจรชื่อดังของประเทศไทย เป็นรวมพลของทนายโจร โดยมีทั้งน้องพลอยใส มีทั้งอาร์ตมีทั้งมด มีทั้งพี่ลม อยู่ในสังกัด นะครับในหัวเล็กทั้งสิ้น ในหัวเล็กจะมีบทบาทในการทำคดีพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นคดีรถหรูไม่ว่าจะเป็นคดีนะครับพนันออนไลน์ทั่วประเทศหรือคดีของนักการเมืองชื่อดังของคดีพิเศษที่กรมสอบสวนคดีพิเศษได้มีการส่งสำนวนไปยังสำนักงานอัยการคดีพิเศษ นายหัวเล็ก เป็นลูกน้องคนสนิทของวงสถุน กับสิงห์ดำ นะครับแล้วก็ ดูแลหาเงินหาผลประโยชน์ต่อมานะครับมีพี่ลม ซึ่งเป็นเด็กของไอ้สิงห์ดำนะก็มาอยู่ในสังกัดเดียวกันกับนายหัวเล็กพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ พอย้ายมาอยู่อัยการคดีพิเศษ นายหัวเล็กจะเป็นคนจ่ายสำนวนทั้งสิ้นให้กับไอ้อาร์ตให้กับไอ้มด ให้กับไอ้พี่ลมนะแล้วก็น้องพลอยใส น้องพลอยใสเนี่ยนะครับแล้วก็มีไอ้ก้าอีกคนหนึ่ง ลืมไปไอ้นี่ขาดไม่ได้ไอ้ก้านะ น้องพลอยใสเนี่ยนะครับ มีการ เป็นหน้าเสือ ในช่วงแรก ในขณะที่ยังดำรงตำแหน่งอยู่ที่สำนักงานอัยการคดีพิเศษ ร่วมกับทนายสายโจรที่มาวิ่งทุกคดีจะมีน้องพลอยใส นะครับเป็นผู้ประสานงานในการเคลียร์กันหลัก100กิโลกรัม50กิโลกรัมอย่างต่ำ นะ ต่อมา ปัจจุบันน้องพลอยใส ถูกเตะทิ้งไปแล้วนะแต่ก็ยังมีบทบาทนะครับในสำนักงานอัยการคดีพิเศษ ในการรับเคลียร์คดีต่างๆของนะครับผู้ต้องหาจากกรมสอบสวนคดีพิเศษ ล่าสุดน้องพลอยใส ไปรับสตางค์มาจากใครก็ไม่รู้ ในราคา60กิโลกรัมแล้วก็เอาเงินไปแบ่งให้กับเจ้าหน้าที่นะครับของกรมสอบสวนคดีพิเศษ40กิโลกรัมและตัวเองก็อมไว้20กิโลกรัม พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ไอ้คนพวกนี้ อยู่ในวงการอัยการพิเศษและหาแดกกับคดีพิเศษ นอกจากนี้ยังมีคดีรถหรูนะครับที่มีการคืนรถ หรือว่าปล่อยอายัดรถโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายซึ่งต่อมาอัยการสูงสุดคือนารีได้มีการสั่งให้เอารถคืนกลับมาเป็นของกลางทุกคดี พี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ เรื่องงานจัดเลี้ยง ยังไม่เท่าไหร่ นะ หลังจากนั้นเนี่ยน้องพลอยใส ก็ถูกเอาไปออกจากสำนักงานอัยการคดีพิเศษ ไปอยู่ชายแดน ก็มีการมอบหมายให้ไอ้ก้านี่มาใหม่ก็มาแทนน้องพลอยใส เสร็จแล้วเนี่ย หลังจากนั้นก็ให้ไอ้ก้าเป็นผู้ประสานงานกับทนายโจร ชื่อดังของประเทศไทยร่วมกับ ว่าที่เลขานุการอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พร้อมกับไอ้ทนายเฮงซวยนะกับพวกทำการนะครับวิ่งเต้นตบทรัพย์ในคดีของ นะครับของกรมสอบสวนคดีพิเศษ นะชุดเก่า ที่มีไอเหนะไอเหเนี่ยกับพวกนะร่วมกับอดีตนะครับที่ปรึกษาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะร่วมกับไอ้ทนายเฮงซวยร่วมกับทนายบางคนนะครับหลายคน ทำการหาแดกกันในกรมสอบสวนพิเศษ กันมาจนร่ำรวยเป็นปกตินะมีการใช้รถหรูมีการใช้ของแบรนด์เนมจำนวนมาก พี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ ภาพที่ผมจะเปิดต่อไปนี้เป็นภาพที่มีการไปเที่ยวอาบอบนวด เมื่อวันที่ 29 เมษายน 2566 ที่ผ่านมานะครับ เราเปิดภาพให้ดูสักภาพหนึ่งพี่น้องประชาชนครับ อาบอบนวดมาเรียเมสเซจ แบงคอก เป็นสถานที่อาบอบนวดที่นายหัวเล็ก